เฮ้ยกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Esan Gameming ซึ่งวันนี้ก็จะมารีวิว Austin นะฮะ ซึ่งตัวเขาใช้ค่าคอร์สเยอะก็เลยต้อง ลบสักหนึ่งถึงแปดก็พอ อันนี้ก็สูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้ก็พอสดูได้นะ อืม ก็วันนี้ก็จะมาเล่นอยู่ด่านที่ มิเอ้ย mission หนึ่งร้อยไม่ไม่ใช่หนึ่งร้อยดิ mission เจ็ดสิบเก้า หรือจะเล่นเป็น mission เจ็ดสิบก็ได้ เพราะว่าสองด่านนี้ pattern เหมือนกัน แต่จะเล่นด่านยากให้ดูเพราะว่า เฟียวอะ ทำไมวะ เฟียวอะ ก็ Austin เราก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เซต hunter ใส่ tactical ก็ได้ แล้วแต่คุณจะเล่น ซึ่งสิ่งที่เราควรใช้ด้วยก็คือไนโตรเจนนะฮะ เอาไว้ slow ตัวเราเพื่อดองซอมบี้เยอะๆ หยิบ sniper มาเพราะว่าต้องมากำจัดตัว Amulet Dark Skeleton ด้วย ซึ่งเราต้องเอาตัวกากๆเปิดเลย ก็ถ้าเอาตัวเทพมันก็ไอ้นี่แหละเนาะ ตายห่าหมดดิ ดีนะที่ผมปั้นเวลมาเยอะนะ มาอีกแล้ว นะ ก็ ฟาร์มได้หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อด่านแล้วนะ แต่ มันก็น่าจะสูงสุดเจ็ดสิบครั้งแหละ หนึ่งถึงสิบ เฮ้ย สิบถึงยี่สิบห้าคอยอ่ะ เป็นไง นี่ไง ผลเริ่มทำงานแล้ว ซึ่งจะกด Energy Drink ก็ได้ เพื่อเพิ่มความเร็วของไนโตรเจน อืม ทำไมยิ่งพูดเสียงเริ่มยิ่งเบาวะ เออ ไม่เป็นไรหรอก ก็ตอนคืน อืม แม่งตีรถเป็นว่าเล่น โคตรเยอะ นี่คือยังไม่รวม ตอน เออ host wave host มาแล้วนะ นี่เด้งรัวๆเลย ติ้งดิ้งติ้งดิ้งติ้งดิ้งติ้งติ้ง ก็ เอาเรื่องอยู่นะ ผมบอกเลยว่า หนึ่ง green cash เนี่ยประมาณ ยี่สิบ coin มั้ง เพราะว่า ผมนับจาก เหรียญสูงสุดที่ใช้แบ่งซื้อแล้วนะ อืม เอ้ย น่าจะเป็นเหรียญต่ำสุด ที่ใช้ในการซื้อเหรียญแล้วนะ แบงค์ที่ใช้ แบงค์ที่ใช้ซื้อเหรียญต่ำสุดแล้วนะ ประมาณ สิบห้าต่อสามร้อยนี่แหละ อื ม อย่าไปกังวลครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือด่านฟาร์มเงินเราไม่ได้เน้น ผ่านด่านอยู่แล้ว ก็ฟาร์มเงินอย่างเดียว สูงสุดก็คือพันเจ็ด พันเจ็ดห้าสิบ น่าจะยิง drop เจ็ดสิบครั้ง limit มาแล้วนะ อืม ถ้าจะซื้อก็ต้องซื้อตอนแพ็คมันมาแล้วนะ ห้าร้อยแบงค์เก็บสักหนึ่งถึงสองเดือนก็ได้แล้ว แต่ถ้าเล่นช่วงอีเวนต์ใหญ่ๆอย่างฮาโลวีนหรือคริสต์มาสเนี่ย มันก็จะเร็วขึ้น เร็วจริง ดองตัวไว้เยอะๆด้วย ช่วงนี้คอนฟาร์มก็จะมาแล้ว ไม่สิ ถ้าวันที่ผมลงคลิปมันอาจมาแล้ว อืม เว็บโฮสจะมาแล้ว แน่นอนว่าเราจะชะลอไว้ให้ Necromancer มันในนี่ไง summon เยอะๆ อืม พอใกล้จะจบ wave จะใช้ เอ่อ ปรับเพิ่ม damage ก็ได้ หรือไม่ใช้ก็ได้ ก็ขึ้นอยู่แต่จะเล่นแล้วนะ อืม ก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนแล้วนะ มั้ง ว่าแต่เออ อืม ไม่มีคนดูเลยดิ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ ชอบก็กด Subscribe ไว้เลย จะได้ดูคลิปอื่นๆด้วย แต่ถ้าอยากให้ดูเพื่อนโดนป้ายยาก็กดแชร์ด้วย ก็นะ นี่ไง เวฟโฮมา เงินมันเลิก drop ไปแล้ว เฮ้ย ยัง drop อยู่ มันก็เลิก drop ไปแล้ว นี่ไง เฮ้ย drop อยู่ ก็แค่นี้แหละ bye อืม ก็แค่นี้ไปจริงๆละ bye